สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนจ้า มื้อนี้เข้าป่าเห็ดอีกแล้ว เลิกงานแล้วก็ ย่างมาหาเห็ดเลยค่ะ มันหลายดูหลายแดดดีมื้อนี้บ่ร้อนบ่หนาว ย่างหาเห็ด เกินพี่น้อง หาเบิ่งเห็ดกะเที่ยได้แกงอีกจักหน่อย ซุ่มดีอยู่ค่ะ บรรยากาศ ป่าเห็ด บ่ได้เอายาฉีดกันยุงมานำมื้อนี้ มื้อนี้สิได้จักดอกบ่ มันจะหมาน อยู่คนเดียวในป่าเลยค่ะ อยู่โดดๆคนเดียวในป่า โอ้ ย่างเบิ่งมันสิมีจักดอกบ่ เห็ดหน้าร้อนดอกค่ะ บ่แม่นเห็ดแบบว่า เพิ่นเก็บกินดอกใหญ่ บ่แม่นเห็ดหน้าฝนจ้ะ เห็ดหน้าร้อน ก็ถือมันเกิดจักดอกสองดอก ซั้นดอกหว่า เมื่อวานก็ม่วนอยู่ผู้เดียว ย่างเบิ่งก่อน พอสิมีให้เก็บบ่ อึ๊บ เอ้า มีอยู่ตั่วค่ะนี่ มีอยู่ มีให้เก็บอยู่ นี่เด้ เห็นบ่ค่ะ เห็นบ่ เห็นบ่ดอกเห็ดนี่ นี่ดอกเห็ด นี่คือดอกเห็ด แป๊ว เห็นบ่จ้ะพี่น้อง ดอกบ่ใหญ่จ้ะ ดอกบ่ใหญ่ นี่อีกหน่อยหนึ่ง มันหมานนะจ๊ะ อึ๊บ โอ้ยเหยียบแล้ว โอ้ย เหยียบก็เอา มาจะมาย่างไปนำกัน บรรยากาศ ลมดีลมเย็นส่วยส่วยอยู่พี่น้องเอ้ย คันพี่น้องเบิ่งแล้ว เบิ่งวิดีโอนี้แล้ว คันมักก็กด ฝากกดไลก์กดติดตามให้แหน่เด้อค่ะเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อต่อไป สำหรับมือใหม่สมัครเล่น คืออยากแบ่งปันน่ะค่ะ ว่าช่วงหน้าร้อน อยู่ในสวีเดนเพิ่นเฮ็ดอิหยังแหน่นี่ค่ะ คือความสุขนี่ พ้ออีกแล้วเห็ดจ้ะ ความสุขเราหน้าร้อนก็จั่งซี้ล่ะจ้ะ เก็บเห็ด มีหยังดอก เห็นบ่จ้ะน่ะเห็ด นี่ดอกเห็ด แหวกเอา <laughs> ดอกเห็ด โอ้ย โอ้ย ยุงมาเจาะ นี่ เห็นบ่จ้ะ แดดมันสะท้อนเนาะ จึ๊บ อาจจะมาย้ายหม้องบัดนี้ ยุง เจาะ ยุงเจาะ ยุงเจาะ มื้อนี้เบิ่งทรงบ่คือดอกจ้ะ ทรงไม่คือเลยวันนี้ทรงไม่คือ อึ๊บ พ้ออีกแล้วหน่อยหนึ่ง ไป ย่างจนล้า ได้ส่ำนี้มื้อนี้ แต่ก็มีความสุขค่ะ ย่างเล่นในป่าช่วงนี้ มีความสุขได้ออกกำลังกายพร้อม ทางสวีเดน แต่ว่าอันนี้เพิ่นว่าห้ามประมาณที่ว่าห้ามตัดบ่ ห้ามตัดห้ามเด็ด เบิ่งเชยชม เชยชมซื่อซื่อได้ แต่อย่าเด็ดกลับบ้าน นี่เวลาเราเข้าป่าสวีเดนเราก็ต้องเฮ็ดตามกฎบ้านเมืองเพิ่นล่ะจ้ะ ถ้าเราตามกฎบ้านเมืองเพิ่นเราก็อยู่นำกันได้ เราก็อยู่แบบบ่มีปัญหา ฮอดนี่แล้วขับรถเข้าบ่ได้ค่ะ ต้นไม้ล้มขวางทางเกเรอยู่ เพิ่นว่า ไม้ล้มข้ามได้ แต่คนล้มอย่าข้าม เพิ่นว่า เฮ้อเฮ้อ ฮอดรถแล้วจ้า ไปหาหม้องใหม่ต่อกันอีกจักหน่อย อะ ลองป่าใหม่กันบัดนี้ อุ๊บ อุ๊บ เบิ่งว่าเราสิได้หรือบ่ได้ เบิ่ง นี่โอ้ย ขึ้นอยู่ตั่วล่ะ นี่ เห็นบ่จ้าเห็นบ่ ดอกน้อยน้อย นี่ นี่ เบิ่งทางขึ้นเนิน ได้เวลากลับบ้านแล้วมื้อนี้บ่หมานคือจั่งฝนสิตกนี่จ้ะ บ่นี่บ่เก่งปานใดเพราะว่าตื่นกล้องค่ะ เอาซื่อๆซะ ตื่นกล้องแล้วก็ยอมรับทุกข้อตำหนิติชมของพ่อแม่พี่น้องเด้อค่ะ ที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้ ถ้าอันใดที่สมควรที่จะปรับปรุงให้พี่น้องคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ไว้เลยเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวสิเข้ามาอ่านเบิ่งแล้วก็สินำไปแก้ไขปรับปรุงในคลิปต่อๆไปค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ